ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนฝ่ายต่อต้านต่างก็บาดเจ็บล้มตายสูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนปลายทางคุณมารวมทั้งหมดกลุ่มทุนคุณก็รวมฝ่ายอำนาจคุณก็รวมละทิ้งความตายทั้งฝ่ายสนับสนุนและต่อต้านโดยไม่ได้ความสนใจใดๆทั้งสิ้นประชาชนวันนี้ทุกฝ่ายเนี่ยเขาต่างก็เจ็บปวดไม่ได้ต่างกันนะคือการไปต่อสู้ของประชาชนเนี่ยชนะเขาก็เป็นประชาชนแพ้เขาก็เป็นประชาชนตายเขาก็เป็นประชาชนบาดเจ็บเขาก็เป็นประชาชนติดคุกก็เป็นประชาชนแต่คุณเป็นนายกแต่คุณเป็นรัฐมนตรีแต่คุณเป็นคนเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งปวงบนซากศพของทุกฝ่ายถ้าปลายทางแบบนี้ พันธมิตรจะชุมนุมอ่ะนปชจะชุมนุมอ่ะกปปสคปทเขาจะชุมนุมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราขัดขวางความสามัคคี ที่สามัคคีกันทุกวันเนี่ยมันเพื่อชาติบ้านเมืองหรือผลประโยชน์ส่วนตัวเราไม่สามารถเอาชีวิตประชาชนคืนมาได้เอาอวัยวะของประชาชนที่สูญเสียคืนมาได้เอาอิสรภาพคืนมาได้ท้ายที่สุดเราถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์และอำนาจของนักการเมืองเท่านั้น